สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ พวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ บทวิเคราะห์วิจารณ์บทพรีวิวคืนนี้นะครับ สามคู่ที่น่าสนใจจะมีเกมไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณที่ทำให้มาเจอกันนะครับ เอาละครับ สามคู่ที่หยิบยกมาคุยกันในคืนนี้นะครับ อียิปต์พรีเมียร์ลีกครับ ในเวลาตีหนึ่งตรง ทีมจ่าฝูงครับ อัลอาลี ทีมจ่าฝูงครับ วันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเซรามิก้า ทีมอันดับที่ แปด ของตารางครับสำหรับฟอร์มการเล่นนะครับของ อัลอาลีนะครับชนะทุกรายการมา สิบสี่ นัดติดต่อกันนะครับฟอร์มการเล่นโหดจัดๆเลยครับแล้วก็ผลงานในบ้านก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเล่นในบ้านในเกมลีกครับชนะคู่แข่งรวดมา เจ็ด นัดติดต่อกันฟอร์มโหดสุดๆตอนนี้ครับใครหน้าไหนก็หยุดพวกเขาลำบากจริงๆครับในบอลอียิปต์วันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเซรามิก้าซึ่ง ห้า นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับโดยรวมฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าดีครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติในการออกไปเยือนของเซรามิก้าครับช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่นักครับห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ครับ ฟอร์มแบบนี้นะครับก็น่าจะต้านทานทีมอย่างอัลอาลีนี่ลำบากครับ ยิ่ง head to head คู่นี้ครับเจ็ดเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับอัลอาลีชนะไป ห้า เสมอ สอง ครับ แล้วก็ไม่แพ้เลยตลอด เจ็ด เกมหลังสุดครับ ดังนั้นคู่นี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เชื่อว่าอัลอาลีน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ แล้วก็จะเป็นการชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูขึ้นไปนะครับ คู่นี้เชียร์อัลอาลีไปได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สองในวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นเกมระหว่างวาเลเรนกาทีมรองจ่าฝูงครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเรนฮามทีมอันดับที่เก้านะครับสำหรับวาเลเรนกานะครับเจ็ดนัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปหกนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มการเล่นเหนียวแน่นมากๆครับแล้วก็สถิติครับในการเล่นในบ้านเจ็ดนัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับชนะไปหกนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งตลอดเจ็ดเกมหลังสุดก็ถือว่าโดยรวมฟอร์มการเล่นใช้ได้ทีเดียวนะครับวาเลเรนกาครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเรนฮามทีมอันดับที่เก้าซึ่งสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไปสามเสมอหนึ่งฟอร์มโดยรวมถือว่าดีนะครับแต่สถิติการออกไปเยือนครับหกนัดหลังสุดชนะเกมเดียวครับ Head to Head คู่นี้เจอมาก่อนหน้านี้ห้านัดวาเลเรนกาไม่แพ้เลยครับชนะไปสามเสมอไปสองดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับวาเลเรนกาครับเล่นในบ้านน่าจะเก็บสามแต้มได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่สองเอานะครับ ปิดท้ายในคืนนี้นะครับ ในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับสวีเดนซูเปอร์เรดเทนนะครับเฮลซิงบอกทีมอันดับที่เจ็ดของตารางครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างออสเตอร์ทีมรองจ่าฝูงนะครับสำหรับผลงานคู่นี้นะครับทีมอย่างออสเตอร์นะครับห้านัดหลังสุดในการเล่นเกมลีกครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนห้านัดหลังสุดในลีกครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมฟอร์มการเล่นนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมอย่างออสเตอร์นะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเฮลซิงบอกทีมอันดับที่เจ็ดซึ่งห้านัดหลังสุดในการเล่นเกมลีกก็ดีเหมือนกันครับชนะสี่แพ้ไปหนึ่งส่วนสถิติในการเล่นในบ้านสองนัดหลังสุดก็ชนะรวดมาทั้งสองเกมครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้สถิติ head to head ครับสามนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับปรากฏว่าทีมอย่างออสเตอร์ทำได้ดีกว่านะครับไม่แพ้เลยครับชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่าทีมอย่างออสเตอร์บุกไปเยือนเฮลซิงบอกจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้เลยครับคู่นี้เชียร์ออสเตอร์ไปดีกว่านะครับ เอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในคืนนี้นะครับอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับตีหนึ่งตรงเชียร์อาวาลีทีมจ่าฝูงครับแล้วก็เที่ยงคืนตรงนะครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเชียร์วาเลรินกาครับแล้วก็สวีเดนซูเปอร์เลเทนครับเที่ยงคืนตรงอีกคู่ให้เชียร์ออสเตอร์ไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ